สวัสดีค่ะ วันนี้มาเตือนภัยในโลกออนไลน์นะคะ ช่วงนี้จะมี message แบบนี้มาบ่อยมากเลยนะคะ เราเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดของ Shopee รับสมัครพนักงาน part time ในช่วงไวรัสโคโรนาระบาดเนี่ย จะได้สร้างรายได้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาททุกวัน โดยคุณจะต้องมีอายุ ยี่สิบสอง ปีขึ้นไป มีบัญชีธนาคาร และนักเรียนไม่สามารถเข้าร่วมได้ นี่ข้อความประมาณนี้นะคะ ะสังเกตชื่อผู้ที่ส่งให้ดีๆ ตรงนี้ พอเกิดความสงสัยนะคะ ก็เลยไปค้นหาข้อมูล ดูซิว่า Shopee เกี่ยวกับงาน part time เนี่ยเป็นอย่างไร มีแบบนี้จริงไหมนะคะ ทั้งๆที่เราเอะใจแล้วล่ะว่าชื่อผู้ส่งเนี่ย ไม่ระบุตัวตนจริงๆนะคะ ก็ไปไล่ดูค่ะใน Google ดูหลายๆที่นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีการเตือนภัย SMS จ้างว่าเป็นผู้จัดการแพลตฟอร์มของ บริษัทเหล่านี้นะคะ ตรงนี้แหละค่ะ อ่านไปอ่านมานะคะ ก็จะเห็นว่าบริษัท Shopee นะเขาไม่ได้มีโครงการแบบนั้นนะคะ แล้วเขาก็ได้ฟ้องบริษัทเหล่านั้นหรือบุคคลมิจฉาชีพเหล่านั้นแล้วนะคะ ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ วันต่อมาก็มี message มาอีกค่ะ ตอนนี้เขามาจากกระทรวงพาณิชย์ของ Shopee นะคะ ประเทศ Shopee มีกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะ เราขอเชิญคุณทำเงินนะคะ วันละ สามพัน บาทค่ะ คราวที่แล้วให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่มันดูน้อยไปนะคะ ก็เลยมาเปลี่ยนเป็น สามพัน บาท แล้วก็ให้ add ไลน์มาเลยค่ะ ไลน์ เค เค เอ็กซ์ เจ อะไรเงี้ย โอ้ Shopee เขาคงไม่ตั้งชื่อไลน์แบบติงต้องแบบนี้แล้วเนาะ อ่ายังจ้ะ ยังจ้ะ ยังไม่หยุดแค่นั้นนะ วันต่อมาก็ส่งมาอีกจ้ะ แต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ไม่มีแล้วนะคะ กระทรวงพาณิชย์ของประเทศ Shopee นั้นไม่มีอีกแล้วนะคะ แต่ข้อมูลยังคงเป็นแบบเดิม แล้วทำไมไม่รับคนอายุต่ำกว่า ยี่สิบสอง ปีเข้าร่วมกิจกรรมนี้ ใครทราบเหตุผลสามารถแสดงความคิดเห็นไว้บอกกล่าวกันได้นะคะ นี่ก็เบื่อมากนะคะ ส่งมาทุกวันนะ ถ้ามีเจ้าหน้าที่ช่วยได้ก็ จัดการซะนะคะ ตอนนี้เหนื่อยกับการแจ้งลบขยะแล้ว